น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องเสริมบุญCHANNEL จะนำเสนอในหัวข้อ คาถาบูชาพระแม่อุมาเทวี เทวีแห่งอำนาจอันยิ่งใหญ่ ขอพรความรักและเรื่องการงาน ก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พระแม่อุมาเทวี หรือเจ้าแม่อุมา คือพระแม่ผู้ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งใด และเป็นเทวี แห่งอำนาจบารมี และวาสนาอันสูงสุด หากใครมันบูชาพระองค์อย่างสม่ำเสมอ พระองค์จะทรงประทานยศถาบรรดาศักดิ์และความเป็นใหญ่ให้แก่ผู้นั้น อำนาจแห่งพระแม่อุมาเทวียิ่งใหญ่ เกินกว่าจะหาสิ่งใดเทียบได้ พระองค์ทรงประทานกำลังวังชา แห่งความเป็นหญิง ประทานชัยชนะเหนือผู้ร้าย ทำลายสิ่งชั่วร้ายเลวทราม อีกทั้งยังช่วยประทานบริวารมากมาย และอำนาจในการปกครองได้ด้วย สำหรับผู้ที่ครองเรือน พระองค์ทรงประทานพรด้วยความสมบูรณ์ หรือความผาสุกในการครองเรือน ทำให้ครอบครัวเปี่ยมสุข และปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง พระแม่อุมาเทวี ทรงเป็นมารดาแห่งพระพิฆเนศ และเป็นชายาแห่งพระศิวะ มหาเทพผู้ทำลายโลก พระแม่อุมาเทวีจึงนับว่าเป็นหนึ่งในสามแห่งพระตรีศักดิ์ ซึ่งหมายถึง พระแม่ทั้งสามได้แก่ พระแม่อุมาเทวี พระแม่ลักษมี พระแม่สรวดี ด้วยพระแม่อุมาเทวีสถิตอยู่เช่นเดียวกับพระศิวะเทพ บนวิมานณเขาไกรลาศ พระองค์มีลักษณะประจำกายคือ โยนี ฐานรองศิวลึง ซึ่งมีศาสตราวุธเป็นตรีศูล ซึ่งเป็นลักษณะแห่งการปราบปรามสิ่งชั่วร้าย และมีดาบเป็นสัญลักษณ์แห่งความเฉียบขาด หรือการเป็นผู้ตัดสินผู้อื่น พระองค์มีทิพรูปเป็นหญิงงดงาม ฉลองพระองค์ด้วยอาภรณ์หลากสี และประกอบด้วยทองคำวิจิตรงดงาม ทั้งยังเปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา และถือเป็นมารดาแห่งสรรพชีวิตทั้งปวง พระแม่อุมาเทวี มีร่างอวตารอยู่หลายปาง โดยปางที่สำคัญที่สุดมีสองปางคือ ปางพระแม่ทุรคา หรือทุรกา และปรางพระแม่กาลี หรือเจ้าแม่กาลี ส่วนอีกปางหนึ่งที่เคยเป็นที่รู้จักของคนไทย ก็คือ ปรางพระแม่อุมาตากี ซึ่งเป็นร่างอวตารของพระแม่อุมาเทวี ที่รวมเอาพระแม่หลายพระองค์ ได้แก่ พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี และพระแม่สลาวดี เข้าไว้ในร่างเดียวกัน และเป็นที่นิยมนับถือกันมา ในหมู่ผู้นับถือนิกายศักติ หรือนิกายที่นับถือเทพสตรีทั้งสามพระองค์ นี้ยิ่งใหญ่เหนือกว่าพระพรหม พระวิษณุ และพระศิวะ เชื่อว่า อำนาจแห่งพระอุมานั้นยิ่งใหญ่ หาสิ่งใดเปรียบเทียบได้ ทรงมอบอำนาจวาสนาแห่งความเป็นใหญ่ ให้แก่ผู้ที่บูชา ทรงประทานชัยชนะเหนือศัตรู ประทานกำลังวังชา ด้วยความสามารถ เพื่อทำกิจต่างๆให้ลุล่วง ทรงทำลายสิ่งชั่วร้าย คนชั่ว และผู้เบียดเบียนชีวิตของผู้บูชา ตลอดจนประทานบริวาร อำนาจในการปกครอง และบารมีแก่ผู้หญิง พระองค์ยังทรงประทานพรด้วยความสมบูรณ์ ความอิ่มเอม ความผาสุกในการครองเรือน ครอบครัวที่เปี่ยมสุข ประทานบุตรที่ดี รวมทั้งประทานปัจจัยที่เพียบพร้อมในการเลี้ยงดูบุตรให้เติบโตขึ้นเป็นคนดี ทรงคุ้มครองผู้ตั้งครรภ์ให้คลอดง่าย ตลอดจนการคุ้มครองผู้ศรัทธา ให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง ทรงบันดาลให้ผู้ที่บูชา ได้รับความนับถือศรัทธา การยำเกรงจากผู้คนทั่วไป ทรงให้การช่วยเหลือผู้ปฏิบัติดีเสมอ เทศกาลสำคัญแห่งการบูชาพระแม่อุมาเทวี คือเทศกาลนวราตรี ซึ่งตรงกับวันขึ้น1ค่ำถึง9ค่ำเดือน 11 โดยในประเทศอินเดีย จะมีการประกอบพิธีบูชาพระแม่เทวีในอวตารต่างๆ อย่างยิ่งใหญ่ เพื่อระลึกถึงการประหารอสูรที่สำคัญต่างๆ ระหว่างนี้ผู้ที่บูชาจะต้องถือพรตกินอาหารมังสวิรัติ บางท้องถิ่นถือศีลรอด ซึ่งวันนี้เราได้นำบทสวดคาถาบูชาพระแม่อุมาเทวี ซึ่งก่อนที่จะสวดคาถาบูชาพระแม่อุมาเทวี คุณจะต้องสวดบูชาพระพิฆเนศก่อน ซึ่งว่าตามดังนี้ โอมสีคเนสายะ นมหา แล้วต่อด้วยบทสวดบูชาพระแม่อุมาเทวี ซึ่งว่าตามดังนี้ โอมเจมาตากากี โอมชยมาตากี โอมชัยมาตากี โอมชยศรีปรวตีมาตา โอมใจมาตาปรวตี โอมมหาอุมาเทวีนมัต โอมมหาศักติปรวตีมาตา โอมศรีมหาอุมาเทวีนมหา โอมตัสสะปรวตีกาลีทุรคา เจนมหา โอมตัสสะปรวตีกาลีทุรคา ปิยังมะมะ ทุติยังปิตัสสะปรวตีกาลีทุรคาปิยังมะมะ ตติยัมปิ ตัสสะปรวตีกาลีทุรคาปิยังมะมะ ซึ่งบทสวด มีหลากหลายบทด้วยกันให้เลือกสวดบทใดบทหนึ่ง หรือสวดทั้งหมดก็ได้ ข้อควรก่อนการสวดบูชาพระแม่อุมาเทวี จะต้องสวดบูชาต่อพระพิฆเนศก่อนเสมอ และวิธีขอพรในเรื่องของความรักและเรื่องการงาน หลังจากที่สวดบูชาและถวายของแล้ว ให้ขอพรจากพระแม่อุมาเทวี โดยการบอกชื่อนามสกุลของตัวท่านเอง แล้วบอกสิ่งที่ต้องการจะขอ ซึ่งเครื่องสักการะ เพื่อใช้ไหว้พระแม่อุมาเทวี ประกอบไปด้วยน้ำเปล่า น้ำแดง หรือนม หรืออ้อย เลือกถวายเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง อาหารที่ถวาย ควรเป็นอาหารเจ อาหารมังสวิรัติ ที่กลิ่นไม่แรง ห้ามถวายอาหารที่มีเนื้อสัตว์เป็นเด็ดขาด ดอกไม้ ถวายมาลัยดอกดาวเรือง ดอกบัว หรือดอกไม้ที่มีสีเหลือง สีแดง เครื่องหอม หรือกำยานไว้จุดถวายกลิ่นหอม ธูปควรใช้ธูปหอม9ดอก ถ้าจะบน ให้ใช้39ดอก และถ้าบวงสรวงให้ใช้16ดอก นี่เป็นคาถาบูชาพระแม่อุมาเทวี ซึ่งเป็นเทวีแห่งพลังอำนาจ ซึ่งขอพรด้านความรักและการงาน หากใครมีความรักที่ไม่สมหวัง ใครที่ตกงานก็ขอพรท่านได้ นี่เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ